สวัสดีครับ พี พี Auto ครับผมโอ้โหวันนี้นะครับมาพบกับ พี พี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะครับผม ชื่อช่อง พี พี Auto Car ทู Channel นะครับผมในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผม วันนี้นะครับเรามี CK โฟร์ นะครับสวยๆเลยนะครับ Mitsubishi Lancer นะฮะ หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ ไอ Limited นะครับผมปี สองพัน เป็น ซี เค ทู แล้วนะฮะ เพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยเป็นแนวตัดนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่ใช่ตัวนี้นะ กระจังหน้าโครเมียมครับไฟสวยมาพร้อมกับล้อ สิบห้า นิ้ว ที สามสิบเจ็ด แล้วก็คันนี้นะครับบอกเลยว่าภาษีหกหก แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับขับมันๆเลยนะฮะ ภายในสวยครับสะอาดนะครับ นี่ฮะแล้วก็มีท่อเลสอีกหนึ่งใบนะครับ โอ้โหบอกเลยคันนี้ สวยจริงๆนะครับ เป็นรถมือสองที่น่าใช้อีกคันหนึ่งก็ว่าได้เลยนะครับ ที แอล เอ็กซ์ ไอ นะครับ Limited ครับผม นี่ครับผม สวยจริงๆรถเรียบร้อยฮะเดี๋ยวราคา เอฟ ซี ต้องเข้าใจแน่นอนฮะของดีๆมีมาฝากกันอีกแล้วครับผมนี่ฮะฉากนี้ ขอเสียงหน่อยครับนี่เดียว บอกก็ค่อนข้างสะอาด สตาร์ท ติดชึ่งบอกเลยนะครับพวงมาลัยเป็นสามก้านเท่ๆด้วยนะครับผม แล้วเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็เป็น front สวยๆเลย โอ้โหสวยครับมาดูฝั่งนี้นิดนึง ไหนๆก็ดูแล้วเครื่องเงียบนิ่ง น่าใช้นะครับพร้อมใช้สุดๆนะครับเบาะเบอร์สะอาดนะครับพรมโมโม่ด้วยนะครับคอนโซลสวย นี่ฮะโอ้โห ถือว่าเรียบร้อยมากๆเบาะหลังสักนิดนึง โอ้โห สวยอะสะอาดนะครับลำโพงลำโพงใช้ได้อ่ะไปห้องเครื่องเลย วันนี้เร็วนิดนึงวันนี้บอกเลยว่ามีรถเข้าหลายคันมากนะครับ เอฟ ซี ต้องติดตามเลยนะฮะ ในยุคแบบนี้นะครับต้องหารถที่ใช้ประหยัดถูกและดีด้วยนะครับต้อง พี พี Auto Car ครับผม มาดูกันฮะโอ้โหคันหน้า หม้อน้ำสะอาดเอี่ยม เรียมกิ๊บกิ๊บ โอ้โหกล้องจะชัดไปไหนครับเนี่ย เหมือนมาดูด้วยตาตัวเองจริงๆฝาเครื่องสะอาดเอี่ยมเรียมกิ๊บ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมคันนี้โอ้โหนี่นิว จับไปสวยๆหน่อยสิ Mitsubishi Lancer ของเรานะครับผม สวยจริงๆ โหสวยอะ เอาไปหกหมื่น เจ็ดพันบาทพอสภาพนี้เอาไปขับเล่นกันครับ